มือถือของคุณอาจมีแอปกินแบตโดยที่คุณไม่รู้ตัว และบางแอปอาจดูดข้อมูลส่วนตัวของคุณอยู่ วันนี้ผมจะบอก สาม แอปที่ควรลบทันที เพื่อให้มือถือปลอดภัยขึ้น และแบตอยู่ได้นานขึ้นครับ แอปที่หนึ่ง แอปเพิ่มแรม เคลียร์แรม แอปแนวเคลียร์แรม หรือ Boost แรม หลายตัวแค่หลอกคนใช้ ไม่ได้ช่วยมือถือเร็วขึ้น แถมแอบเปิดโฆษณาในพื้นหลัง ยิ่งใช้ยิ่งกินแบต ข้อแนะนำไม่ต้องลงแอปเพิ่ม Android มีตัวจัดการในตัวอยู่แล้วครับ แอปที่สอง แอปแบตเตอรี่ ชาร์จเร็วปลอม แอปแนว Battery Saver หรือ Fast Charge มักทำให้เครื่องร้อน และบางแอปฝังโฆษณาเยอะมาก หรือแอบติดตั้งมัลแวร์ บางเคสกินแบตมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ข้อแนะนำใช้ที่ชาร์จแท้และจัดการแบตจากระบบโดยตรงจะปลอดภัยกว่าครับ แอปที่สาม แอป วี พี เอ็น ฟรีแบบไม่มีชื่อเสียง วี พี เอ็น ฟรีบางตัวใช้งานได้จริง แต่เก็บข้อมูลทุกอย่างที่คุณใช้งาน รวมถึงเว็บไซต์ที่คุณเข้าด้วย อันตรายมาก โดยเฉพาะถ้าคุณล็อกอินบัญชีธนาคารหรือ Facebook ผ่าน วี พี เอ็น เหล่านี้ ข้อแนะนำ ถ้าจำเป็นต้องใช้ วี พี เอ็น ให้เลือกแบบเสียเงิน หรือจากค่ายน่าเชื่อถือเท่านั้นครับ ลองเช็คมือถือของคุณดูนะครับ มีแอปเหล่านี้ติดอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ แนะนำให้ลบทิ้งทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ มือถือจะเบาขึ้น แบตอยู่ได้นานขึ้นด้วยครับ